สวัสดีค่ะ เช้าวันออกพรรษานะคะ ทุกคน อันนี้เราอายุครบหนึ่งปีแล้วค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะ จับไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน คนนะคะ กลางทุ่งนานะคะ ดูดิ มันดีเกิน โอ้ย หมดหมด <laughs> หมดกัดขาพี่น้อง หมด หมดแรงเยอะนะคะ เออเออมีปลาไหมเนาะหาปลาซะแล้วนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้ผูกยาให้วัวจ้ะนะคะ ทุกคน มีปลาไหม ไม่น่าจะมีทุกคน ดูดิ นกมากินข้าวแล้ว สวยค่ะ